ให้โชคสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผม มาแล้วพี่น้องรัฐบาลไทยของอาจารย์ไก่ งวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2568 มาเบิ่งย้อนหลังกันก่อนนะพี่น้องเด้อ เบิ่งย้อนหลังกันก่อนจัก3งวด FC ที่เขามาใหม่ก็ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังของอาจารย์ไก่ได้เด้อ เบิ่งงวดวันที่1มิถุนา0ก็มา5ก็มาพี่น้องเห็นบ่ เลขมันออก52หลัก10นี่ของเพิ่นเขาอยู่เพิ่นให้เป็นหลัก10บนล่างนี่ เลขออก52ก็เขาอยู่บาดนี้0น่ะไปอยู่หลักหน่วยเนาะพี่น้องเลขออก20นี่เห็นบ่ งวดวันที่1มิถุนายนนี่เห็นบ่ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ได้พี่น้อง บัดที่นี่งวดวันที่16มิถุนายนบัดนี้ ตัวเด่นเพิ่นบัดมานำกันบัดนี้พี่น้องเห็นบ่ เลขเด่นเพิ่น เลขออก92นี่เห็นบ่เพิ่นให้9กับ2เพิ่นเน้น9กับ2รอง4 4นี่บ่มาเห็นบ่ เพิ่นจับคู่ให้ก็ มีแต่91เลขมันออก92นะพี่น้องมานำกันดูเลขเพิ่นนี่3ตัวนี่มานำกันดู พี่น้องเฮาไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ บัดนี้1กรกฎาคมพี่น้อง มาตัวเดียวพี่น้องตัวเน้นมาแต่6บัดไปอยู่หลักหน่วยพุ่นบัดนี้เห็นบ่ บาดนี้ มี0มี3มี6นี่เพิ่นเน้น3กับ6เพิ่นมา6 6ก็ไปอยู่หลักหน่วยพี่น้องเลขออก46ของเพิ่นน่ะเป็น64บาดนี้เข้าตกกลับเนาะพี่น้อง เลขเพิ่นบัดปักหลักบัดนี้ หลัก10บนล่างไปกลับ เข้าตกกลับต่อ FC บางคนเพิ่นก็คิดได้อยู่ดอกเพราะว่าเลขมัน4คู่หนึ่งบางคนเพิ่นก็สิ กลับตัวนำเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่งกันพี่น้องว่าสิได้ตัวใด วันที่16คันมันเลขเพิ่นบ่ปักหลักเนาะพี่น้องเนาะเข้าทุกงวดเลยบ่เคยหลุดเลย คันเลขเพิ่นบ่ปักหลักนี่ 7เด้อพี่น้องเด้อ มักบ่เนาะ 5 1 751มักบ่พี่น้องมีตัวมักบ่ เพิ่นเน้นให้7 7กับ5 1นี่เป็นตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายแล่นก็อย่าลืม7กับ5ถ้าพี่น้องมัก7151ก็จัดได้เด้อ สายวิ่งสายแล่น72อย่าเข้าตกกลับอีกซะล่ะ 72กับ74เด้อพี่น้องเอ้ย 52 58 ถ้าพี่น้องมีหลักหน่วยดีๆ หามาใส่โลด 751นี่บ่เคยหลุด ตัวเน้นของเพิ่น แต่ว่าส่วนมากมาแต่หลักหน่วย ส่วนเลขนี่สี่คู่นี่พี่น้องเฮา เพิ่นปักหลัก บนล่างตรงๆนี่เฮาก็บังไว้นำแน่เนาะพี่น้องเนาะ อย่าประมาท เห็นบ่ มื้อหนึ่งหั่น 64 เลขออก 46 เพิ่นให้ 64 เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอ 16 กรกฎาคมนี่รัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง ของอาจารย์ไก่นี่ สายวิ่งสายแล่นห้ามพลาด 751นี่เพิ่นเน้นที่ 7กับ 5เด้อพี่น้องเด้อ 1นี่เป็นตัวรอง 72 74นี่เป็นตัวเน้น 52 58นี่เป็นตัวรองเด้อพี่น้องเด้อ มักชอบตัวใดเฮาก็หาลอตเตอรี่กัน บ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เอา ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายครับผม ขอให้พี่น้องเฮามั่นๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม